เอาเลยครับน้องๆทุกคนที่เห็นอยู่นี้ก็คือประวัติการเล่นเกม ROV ของเมียพี่นะครับผมนั่งอยู่ข้างนอกแล้วเห็นว่าหัวร้อนบอกว่าเจอแต่ทีมอะไรก็ไม่รู้วันนี้ผมจะมาแบกเธอนะครับเอ้ยทุกคนเล่นกันให้ดีหน่อยนะเกมนี้
ผมคือฟอเรนติโนและผมจะลามพวกคุณให้แตกตา
แล้วแย่งทำเหี้ยอะไรอะ เฮ้ยเอาแดงกูด้วย
ผมคือฟอเรนติโนและผมจะลามพวกคุณให้แตกตา
เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยมึงอะไรวะ โคตรขยะแรงเลยเวนอะไรครับเนี่ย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  โอ้ยเข้าไปทำไม ก็แพ้ไปทั้งหมดนะได้ MVP ซะด้วยได้ M กี่เกมเนี่ยได้ M 2เกมแต่ก็แพ้นะครับผมนะก็ถือว่าเมียทำได้ดีแล้วแต่ว่ามันยังคงดีไม่พอมั้ง เดี๋ยวกดชวนยังไม่รู้ตัวมั้งเนี่ย โอเคครับเธอก็ได้เข้ามาแล้วครับทุกคนเราไปกันเลยดีกว่านะครับ Let's go
ผมคือฟอเรนติโนและผมจะลามพวกคุณให้แตกตา
แล้วแย่งทำเหี้ยอะไรอะโอ้อะไรวะเนี่ย solo rank เราจะเล่นเป็นเอลาดอร์นะครับข้างบนเขาบอกเขาจะไป offlane แต่ว่าเขาจะเอาพนิตไปทำไมเราต้องไปลุ้นกันนะครับว่าเพราะเหตุอันใด
Life is as brilliant as blooming flowers.
เจอฮีโร่อย่างตึงเลย เราจะสามารถพาพลเมียชนะไปได้หรือเปล่านะครับผมไปดูกันครับ ฟอร์เรนกูหลุดไปแล้วครับหลุดไปเลยปะวะแล้วลืมเปลี่ยน อ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เรียบร้อยครับเจริญ แรง ROV ครับผมนะ น่าจะหลุดไปเลยนะตั้งแต่แบบเลือกตรงเลือกตัวหรือเปล่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
4 คนครับ ไอสัตว์ solo rank นี่มันแบบทรมานเหมือนกันนะเนี่ย
Time will ease the pain.
ไฟฟ้ามันมารอ ไอ้เหี้ยแต่กิลเดอร์มาทันนะอย่างเงี้ย
So
โอเคได้
harvest joy.
ออกเลย โอเคครับ เฮ้ยเอาแดงกูด้วย
ผมคือฟอเรนติโนและผมจะลามพวกคุณให้แตกตา
เชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วมึงเอาแดงกูไปทำไมนะเฮ้ย
Time will ease the pain,
โอ้ยเวนเอ้ยตามดูกู
but will not heal. To where it came from!
นั่นแหละเล่นป่ารู้จัก support ป่า อ้อยไม่กล้าเข้าอ้อยไม่กล้าเข้าโอเคครับ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงอะไรวะเฮ้ยฟอร์เรนมึงอะไรของมึงวะ
Has everything you will ever need.
โอ้ หลุดแล้วยังมั่วอีก
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เอาชี้อะไรมึงอะไรมึงเจอกันกูจะไม่ให้บัฟสักตัวเลย
Has been defeated.
เออ
You have defeated an enemy.
The Iron Defense Line has disappeared. Send in the ballista.
เนี่ยผมต้องรีบกลับไปเอาฟ้าผมอ่ะ เชี่ยผมไม่มีผนิตด้วยโอ้ยโอเค โคตรขยะแรงเลยเวน
Sow the seeds of happiness
คือถ้าผมแบบเห็นแก่ตัวหน่อยนะก็คือกูกลับมาเอาฟ้ากูเลย
and harvest joy.
แต่ว่าโอเคเราก็ไปตัดฟ้าแดงเขาแล้วกัน
Our Slayer Lane tower is under attack.
จบเกมค่อย report เอาอย่าง นี้
Everything is worth cherishing. Yes.
เฮ้ยเดินไปไหนก็โดนท่าเวียนท่ากรรม โชว์ครับโชว์
Ally has been defeated.
โอเคครับฟ้าเขาน่าจะมีนะ อ้าวไม่มีวะ คือ
Your tower has been destroyed. Your Will not heal the wound.
แย่งทำไมทำไมงง
ต้องการกำลังเสริม
มึงเลือก offlane มึงหล่อนเปล่า
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไอ้เหี้ย
The forest has everything you will ever need.
เฮ้ยกดดีเดี๋ยวไม่ได้
Ally has been defeated.
โอ้แจกไปเลยครับจังหวะนี้ครับปาบูลุงบุญชู งงเพื่อ
Our middle lane tower is under attack.
โอเคครับเราหลบมาได้ครับได้การ support จากพาราเมียด้วยเล็กน้อย
Has destroyed a tower.
ดาบคีมาแล้ว ผมจะเล่นดาบคีก่อนนะ เอาให้หมดป่าครับ
ผมคือฟอเรนติโนและผมจะลามพวกคุณให้แตกตายเกิดว่าไม่อยากตายพวกมึงก็
แอคกาวให้สาวเหลียว โอเคครับไปเก็บงานครับ เอ้ย <laughs> โคตรไก่เลยเวนเอ้ยคืออะไรเลือก offlane มาเปล่าวะแล้วก็มั่วไปเลยจะบอกว่ามูหลาดมั่วก็ตัวเองหลุดไปแล้วอะต้องไปแบบ roam แทนแล้ว
Holy Dragon
I will send darkness back to where it came from.
อ้อยเหมือนจะไม่เกิดแล้ว
Our Slayer Lane tower is under attack.
เฮ้ยเร็วจังวะ โอ้ยกูก็ยังไปตายกับมันได้เนาะโอ้ยเวนเอ้ยโง่จัดเลยดอกนี้ <laughs> ไอสัตว์จะตาย ไอ้ห่าวะตายละตายละ
Dark Slayer has been defeated. The enemy Dark Slayer has been summoned.
เราเสีย dark เปล่าครับ ใช่ป่ะน่าจะใช่นะผมดูไม่ทัน อะไรครับเนี่ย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  โอ้ยเข้าไปทำไม กดเฮ้ยแข็งนี่กูแบบดวงไม่สมพงษ์กับมึงจริงเลยจะใช้ XX ไม่เคยได้เลย
Middle lane
เออเก็บไปเพื่อน
under attack. Nice assist.
เฮ้ยเอาแล้วว่ะฟลอเรนติโน
Nice assisting. Nice assist.
An enemy has been defeated.
ไอสัตว์มีวาร์ปฆ่าเขาได้ตัว <laughs> โคตรสวะเลย
เคลียร์เลนก่อน
You have defeated an enemy.
โอ้ยจะกดไอ้อ้อยนั่นมึงกูหงุดหงิดมึงแล้ววะ แอคจังวะ โอ้อย่างแอคอ่ะยัดน่านไปทีอ่ะไม่มีอันติไอ้สัตว์ มุราดเออสวยสวยไอ้เชี่ยไม่ตายไม่ตายอ้อยเก็บหมดไอ้สัตว์เป็นอะไรขนาดนั้นวะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Nice assisting.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอาเว้ย
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยอ้อยทำแอคมาดิอ้อยแอคอะ อ้อยแอคมาดิ อ้อยแอคมาดิ ผมไม่กล้าดวล คิกซี่ว่ะแม่ง
Time will ease the pain, but will not.
โหดไป โอ้ย โอ้ยถ้าหลบกูนี่ไม่ได้เลย ทำไมมันตึงจังวะเดี๋ยวนี้แรง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assist.
An enemy has been defeated. Ultimate.
แรงแม่งอย่างตรึงเลยตอนนี้เราจะจบเลยได้ป่าวะ น่าได้นะไม่ต้องเอาคองแล้วผมว่าจังหวะนี้เชี่ยนี่ก็ขยันว้ามันเล่นไม่ได้มีห่าเลยเลยเวนอะ ผมว่าถ้าเอาชัวร์ก็กลับไปเอาคองแต่มันจะทำให้เขาได้เกิด
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
โอเคครับ และเราก็ทำสำเร็จไปอย่างเหมือนจะไม่ลำบากแต่ก็ลำบากเหมือนจะ ลำบากแต่ก็ไม่ลำบากโอ้บอกไม่ถูกเลยครับ โอ้ ไอ้เชี่ย การ solo rank นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ เอ้ยขอแก้มือเกมวะ ผมว่าเกมนี้ผมก็เล่นไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ครับ เมียที่สองครับผมกด report ฟอร์เรนไปหนึ่งทีสัตว์นะ ก่อกวนโยนเกมการเลือกตำแหน่งไม่เป็นตามที่กำหนด จัดเลยครับปลาบูไอสัตว์
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
<laughs>